สวัสดีครับ วันนี้ผมเภสัชกรพิริยพัทธ์ พงศ์พัชราพันธุ์ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจมหภาค ระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับตัวเราในวันนี้นะครับ เมื่อก่อนอาจจะเกี่ยวข้องน้อยแต่วันนี้เกี่ยวข้องมากนะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐอเมริกาก็เป็น มหาอำนาจ ทั้ง ด้านเศรษฐกิจและก็ทางการทหาร มีอำนาจมาก เพราะมีแสนยานุภาพทางการทหารนะครับ เอ่อ จนถึงวันนี้ สหรัฐอเมริกา เนื่องจาก เร่งพิมพ์เงิน ออกพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็เป็นศัตรูกับ ประเทศอื่น
ไม่
วันนี้ผมจะบอกว่าสหรัฐอเมริกา กำลังเซแล้วครับ งอนแง่น ยังไม่ล้ม ยังไม่ล้มนะครับ แต่ปัญหาหนี้เยอะ แม้ว่าจะมีแสนยานุภาพทางการทหารนะครับ แต่การที่มีหนี้เยอะ แล้วยังมี คู่แข่ง ที่เป็นที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ แข่งกันอย่างเช่นกลุ่มจีนรัสเซีย ให้อเมริกานี่อยู่ได้ยากขึ้นนะครับ ทางกลุ่มจีนรัสเซียก็ทำสงคราม ทางเศรษฐกิจโดยการเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐโดยที่เข้าไปซื้อซื้อทองแทน ซื้อทองคำแทน สหรัฐแก้ลำโดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ ขึ้นมาหลายครั้งจนกระทั่งปัจจุบันขึ้นเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถามว่าปัญหานี้เกี่ยวข้อง อย่างไรกับเรา เกี่ยวข้องอย่างมากๆ เพราะว่าทำให้คนที่มีเงินฝากจะได้ผลดีนะ คนที่มีเงินฝากจะได้ผลดี คือถ้าเราฝากออมทรัพย์ของไทยเราก็ได้ดอกขึ้นอีกนิดนึง แต่ถ้าเราลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ที่มี มาตรฐานสูง ก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีทีเดียวนะครับ หรือถ้าจะดีที่สุดก็คือลงทุนในหุ้น หรือ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนี่คือ ไม่มีความเสี่ยง ในระยะสั้นนี้ยังไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ ดอก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดีมากเลยใช่ไหม เพราะเราทำธุรกิจจะได้หรือเปล่า หรือถ้าจะให้ดีก็ลงทุนในหุ้น สหรัฐ อย่างเช่น Apple Google Microsoft สำหรับในประเทศ อีกฝั่งหนึ่ง สำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะ บริษัทที่มีหนี้สินเยอะ ต้นทุนทางการเงินก็จะสูงขึ้นนะครับ ดอกเบี้ยมันแพงขึ้น พันธบัตรรัฐบาลขึ้น ดอกเบี้ยมันก็ต้องแพงขึ้น ดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะแพงขึ้น หุ้นไทยซึ่งขาดเสน่ห์อยู่แล้ว เพราะเป็นเศรษฐกิจเก่า ค้าขายไปไปมาๆแบบเก่าไม่มี ไม่ใช่เป็น เอ่อ พวกสตาร์ทอัพอย่างเช่น เอ่อ เหมือนกับ Tencent เหมือนกับ เอ่อ Apple ที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ เราเป็นเศรษฐกิจเก่าค้ามาขายไปแบบเก่า หุ้นก็ไม่ดึงดูดใจ ฉะนั้นนักลงทุนก็จะเทขายหุ้นไทยจนกระทั่งต่ำเตี้ยติดดินนะครับ เหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้ ผมเอาใจช่วยสำหรับคนที่มีหนี้เยอะนะครับ เราจะต้อง เอ่อ วางแผนให้ดีนะครับ ผมถือหุ้นกิจการตัวหนึ่งนะครับ เป็นกิจการ ไอ ที นะ เขาวางแผนโดยการเพิ่มทุนก่อนเลย ผมมาถือหุ้นอยู่ส่วนหนึ่งอะผมก็ต้องเจ็บตัวเพราะว่าต้อง เอ่อ เพิ่มทุนกับเขาด้วยนะครับ เอาใจช่วยครับ เอาใจช่วยทั้งคนที่มีเงินเยอะ เงินเยอะก็แนะนำให้ลงทุนนะ แนะนำให้ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือพันธบัตรรัฐบาลไทยก็ได้นะครับ หรือลงทุนในหุ้นต่างประเทศอย่างหุ้นเศรษฐกิจโตๆอย่างเช่น หุ้นสหรัฐหรือหุ้นจีนก็ได้อย่างเสี่ยวมี่นะครับ สำหรับคนที่มีหนี้เยอะก็เอาใจช่วย ประคับประคองกิจการไปค้าขายให้ดี ขายของที่ดีมีคุณภาพนะครับ ลูกค้าจะได้กลับมาซื้อใหม่นะครับ เอ่อ ยังไงไงคนยังต้องกินต้องใช้นะครับ ถ้าของเราดีมีคุณภาพก็คงจะอยู่ได้นะครับ คลิปนี้คงประมาณนี้ครับ ยาวเกินไปแล้วล่ะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ